ญี่ปุ่นคือประเทศในฝันของนักท่องเที่ยว แต่สำหรับคนที่อาศัยอยู่ที่นั่น มันคือแรงกดดันทางสังคม และวัฒนธรรมแห่งความละอาย ได้สร้างปัญหาสังคมที่บิดเบี้ยว และแปลกประหลาดที่สุดเท่าที่โลกนั้นเคยมีมา วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ ห้า อันดับด้านมืดของประเทศญี่ปุ่น ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ห้า ปัญหา แปดศูนย์ห้าศูนย์ เริ่มต้นกับอันดับที่ห้า กับคำนิยามที่ฟังดูเหมือนรหัสลับ แต่มันคือรหัสแห่งหายนะ นี่คือปัญหา แปดศูนย์ห้าศูนย์ มันคือปรากฏการณ์ทางสังคม ที่พ่อแม่วัย แปดสิบ ปี ต้องแบกรับภาระเลี้ยงดูลูกวัย ห้าสิบ ปี ที่เป็นฮิคิโคโมริ หรือผู้ที่ขังตัวเองอยู่ในห้อง พวกเขาจะไม่ทำงาน ไม่เข้าสังคม และยังคงใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กโคง ที่เกาะพ่อแม่กินไปวันๆ ปัญหานี้คือผลพวงของกาลเวลา ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ที่ประเทศญี่ปุ่นนั้น เริ่มเผชิญกับยุคฮิคิโคโมริ สังคมคิดว่าเดี๋ยวโตขึ้นก็คงจะหายเอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาไม่หาย เวลาผ่านไป พ่อแม่แก่เฒ่าลงจนเข้าสู่วัยชรา แต่ลูกที่ขังตัวเองในห้องก็แก่ตัวตามไปด้วย จนกลายเป็นคนวัย ห้าสิบ ที่ไร้ทักษะการใช้ชีวิต ไร้เงินออม และไร้อนาคต ความน่ากลัวของ แปดศูนย์ห้าศูนย์ เริ่มต้นขึ้นเมื่อเสาหลักนั้นได้ล้มลง เมื่อพ่อแม่วัย แปดสิบ ปี เริ่มมีอาการเจ็บป่วย เป็นอัลไซเมอร์ หรือเสียชีวิต เงินบำนาญที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงเดียวของบ้าน ก็ได้ถูกตัดขาดลง ลูกวัย ห้าสิบ ปี ที่ไม่เคยผ่านโลกภายนอกมาหลายสิบปี จะตกอยู่ในสภาวะที่ทำอะไรไม่ถูก พวกเขาไม่รู้วิธีจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ไม่รู้วิธีขอความช่วยเหลือจากรัฐ หรือแม้แต่กระทั่งไม่รู้วิธีจัดการกับศพของพ่อแม่ จากเหตุการณ์เหล่านี้เอง จึงนำไปสู่คดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในญี่ปุ่น คือการที่พบศพพ่อแม่เน่าเปื่อยอยู่ในบ้าน โดยที่มีลูกวัย ห้าสิบ ปี นั่งเฝ้าศพอย่างเงียบๆ บางกรณีลูกจะใช้ชีวิตอยู่กับศพนานหลายเดือน เพราะความกลัว หรือในบางครั้งลูกก็จะอดตายตามพ่อแม่ไป เพราะเมื่อไม่มีคนหาข้าวให้กิน ก็ไม่สามารถออกไปหาอาหารเองได้ กลายเป็นศพคู่ที่ถูกทิ้งไว้ให้เน่าคาบ้าน สิ่งที่ทำให้ปัญหานี้เลวร้ายลงก็คือ ความอับอาย ในวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่น ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของครอบครัว พ่อแม่จำนวนมาก เลือกที่จะปิดบังเพื่อนบ้าน ว่ามีลูกเป็นฮิคิโคโมริ ไม่กล้าไปปรึกษาหน่วยงานรัฐ เพราะกลัวขายหน้า ยอมทนเลี้ยงลูกแบบเงียบๆ จนกระทั่งตัวเองตายจากไป ทิ้งระเบิดเวลาลูกใหญ่ ไว้ให้สังคมดูต่างหน้า กรณีที่เลวร้ายที่สุดก็คือการฆาตกรรมในครอบครัว เมื่อพ่อแม่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ได้อีกไม่นาน และกังวลว่าถ้าพวกเขาตายไป ลูกพวกเขาจะอยู่ยังไง หรือลูกของพวกเขาจะไปทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นหรือเปล่า ความรักและความกดดันจึงแปรเปลี่ยนเป็นโศกนาฏกรรม พ่อแม่ตัดสินใจฆาตกรรมลูกตัวเองและจบชีวิตตามไป เพื่อเป็นการจบปัญหานี้ด้วยมือของพวกเขาเอง ในปัจจุบันรัฐบาลญี่ปุ่นกำลังดิ้นรนแก้ปัญหานี้อย่างหนัก แต่ก็เหมือนไล่ตามรถไฟที่ได้ออกตัวไปแล้ว เพราะกลุ่มคน แปดศูนย์ห้าศูนย์ คือครอบครัวที่มองไม่เห็น พวกเขาไม่เคยออกมาขอความช่วยเหลือ และกำแพงแห่งความอับอายนั้นก็สูง เกินกว่าที่เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์นั้นจะข้ามเข้าไปได้ง่ายๆ ปัญหา แปดศูนย์ห้าศูนย์ คืออันดับที่ห้า ที่สะท้อนความล้มเหลวของโครงสร้างสังคมญี่ปุ่น มันคือฝันร้ายของพ่อแม่ทุกคนที่กลัวว่าลูกจะเลี้ยงตัวเองไม่ได้ แต่นี่คือเวอร์ชั่นที่โหดร้ายที่สุด เมื่อลูกน้อยในวันวานกลายเป็นชายแก่ที่ไร้ความสามารถในวันนี้ อันดับที่สี่ Hostage Justice เข้าสู่กับอันดับที่สี่ กับด้านมืดของกฎหมายในประเทศญี่ปุ่น ที่คนนอกอาจไม่เคยรู้ ประเทศญี่ปุ่นได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่มีอาชญากรรมต่ำที่สุดในโลก แต่เหรียญนั้นย่อมมีสองด้าน เบื้องหลังความสงบสุขนั้น คือระบบตุลาการที่โหดหิน จนได้รับฉายาจากนานาชาติว่า ความยุติธรรมแบบจับตัวประกัน ระบบที่ใช้ร่างกายและอิสรภาพของผู้ต้องหา เป็นเครื่องต่อรองเพื่อรีดเอาคำสารภาพออกมาให้ได้ ความน่ากลัวนั้นจะเริ่มต้นทันทีที่คุณกำลังถูกจับกุม ในหลายประเทศ ผู้ต้องหานั้นมีสิทธิ์ที่จะพบทนายทันทีและคุมขังได้ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ในประเทศญี่ปุ่น ตำรวจนั้นสามารถจับกุมคุณไว้ในสถานีตำรวจได้นานถึง ยี่สิบสาม วัน โดยไม่ต้องมีการตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการ ช่วงเวลานี้เอง คุณจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ห้ามโทรหาครอบครัว และห้ามติดต่อใคร เพื่อสร้างความโดดเดี่ยวทางจิตใจให้ถึงขีดสุด ไฮไลท์ของความมืดมิดอยู่ที่ห้องสอบสวนในญี่ปุ่น ทนายความไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปนั่งฟังการสอบสวนกับลูกความ ผู้ต้องหาจะต้องเผชิญหน้ากับตำรวจที่เป็นนักสืบมืออาชีพเพียงลำพัง วันละหลายชั่วโมง ในห้องปิดตายที่กดดัน การสอบสวนอาจเต็มไปด้วยการตะคอก การข่มขู่ หรือการเกลี้ยกล่อมทางจิตวิทยา เพื่อบีบคั้นให้ผู้ต้องหาจิตใจแตกสลาย ทำไมถึงเรียกว่าตัวประกัน เพราะระบบนี้ตั้งอยู่บนเงื่อนไขง่ายๆว่าสารภาพแล้วจะได้ประกันตัว หากคุณยืนกรานว่าบริสุทธิ์หรือปฏิเสธข้อกล่าวหา ศาลก็มักจะไม่อนุญาตให้ประกันตัว โดยอ้างว่าคุณอาจจะไปทำลายหลักฐาน ทำให้ผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก ต้องนอนคุกยาวนานนับเดือนหรือปี จนกว่าจะยอมเซ็นชื่อในใบสารภาพ เพื่อแลกกับอิสระชั่วคราว สิ่งที่ตามมาก็คือตัวเลขสถิติที่สูงที่สุดในโลกของความยุติธรรม นั่นคืออัตราการตัดสินว่ามีความผิด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หากอัยการญี่ปุ่นตัดสินใจสั่งฟ้องคดีไหนแล้ว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะชนะคดีในชั้นศาล ตัวเลขนี้ได้สะท้อนว่าระบบญี่ปุ่นเน้นความแม่นยำจนเกินเหตุ หรือไม่ก็สะท้อนว่าการบังคับให้สารภาพจนได้หลักฐานมัดตัวที่แน่นหนานั้น อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า กรณีศึกษาที่โด่งดังที่สุดก็คือคดีของคาร์ลอส กอน อดีต ซี อี โอ ของนิสสัน ที่ถูกจับกุมและถูกขังลืมนานถึงหลายเดือน โดยไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัว จนเขาต้องวางแผนหนีข้ามโลก โดยการซ่อนตัวในกล่องเครื่องดนตรี เพื่อหนีออกมาจากญี่ปุ่น ก่อนให้สัมภาษณ์ภายหลังว่าเขาไม่ได้หนีความยุติธรรม แต่เขาหนีจากความอยุติธรรม เพราะเขารู้ว่าไม่มีทางชนะในระบบที่ล็อกผลไว้แล้ว ปัญหานี้ได้สร้างแพะรับบาปจำนวนมากในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น มีหลายคดีที่ผู้ต้องหาจำยอมสารภาพคดีฆาตกรรม ทั้งที่เขาไม่เคยทำ เพียงเพราะทนแรงกดดันในห้องสอบสวนไม่ไหว หรืออยากกลับไปหาครอบครัวเร็วๆ กว่าความจริงจะปรากฏ และได้รับการล้างมลทิน ผู้ต้องหานั้นก็ต้องเสียเวลาชีวิตไปนานนับสิบปี หรือบางคนอาจจะถูกประหารชีวิตไปแล้วด้วยซ้ำ บทสรุปของเรื่องราวนี้ที่เตือนใจว่าญี่ปุ่นอาจจะเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว แต่เป็นนรกของผู้ต้องหา มันคือระบบที่ทำให้ความสำคัญกับความสงบเรียบร้อยของสังคม และอำนาจของรัฐ มากกว่าสิทธิมนุษยชน และเป็นด้านมืดที่ทำให้คำว่าสุจริตชนกับนักโทษ มีเส้นกั้นที่เบาบางนั้นเหลือเกิน อันดับที่สาม เจ เค Business ก้าวเข้าสู่กับอันดับที่สาม ท่ามกลางแสงไฟนีออนของย่านฮากิฮาบาระ คุณอาจจะเคยเห็นภาพของเด็กสาววัยรุ่น สวมชุดนักเรียน ยืนเรียงรายแจกใบปลิว โดยรอยยิ้มหวานหยดย้อย นักท่องเที่ยวอาจจะคิดว่าเป็นแค่เมดคาเฟ่ทั่วไป แต่สำหรับคนญี่ปุ่น พวกเขารู้ดีว่านั่นคือฉากหน้าของ เจ เค Business ธุรกิจที่ขายเวลาและความสาวของเด็กนักเรียนมัธยมปลายให้กับชายสูงวัยผู้โดดเดี่ยว หัวใจสำคัญของธุรกิจนี้คือคำว่า เจ เค หรือนักเรียนมัธยมปลายหญิง ในสังคมของประเทศญี่ปุ่น เครื่องแบบนักเรียนก็คือสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ และช่วงเวลาแห่งวัยเยาว์ที่หวนคืนไม่ได้ มันจึงกลายเป็นแบรนด์ที่ทรงพลังที่สุด ธุรกิจนี้ไม่ได้ขายเซ็ก แต่ขายประสบการณ์แฟนเด็ก หรือความรู้สึกการได้ใกล้ชิดกับเด็กสาวรุ่นหลาน รูปแบบของการบริการนั้นมีหลากหลาย และฟังดูไร้พิษสง เช่นการเดินเล่น โดยการจ่ายเงินเพื่อพาเด็กสาวไปเดินเล่น จูงมือ หรือไปร้องคาราโอเกะเหมือนคู่รัก บริการนวดเท้า คือการให้เด็กสาวนวดเท้า หรือนวดไหล่ในห้องที่พักส่วนตัว และการให้นอนหนุนตัก หรือนอนกอดกันเฉยๆ โดยที่ไม่มีเซ็กมาเกี่ยวข้อง แต่ความอันตรายนั้นได้ซ่อนอยู่คำว่าเฉยๆนี่แหละ ความน่ากลัวของ เจ เค Business คือการดำรงอยู่ในพื้นที่สีเทา ทางกฎหมาย ร้านเหล่านี้ไม่ได้จดทะเบียนเป็นร้านขายบริการทางเพศ และเด็กสาวก็ไม่ได้มาขายตัว ดังนั้นกฎหมายค้ามนุษย์ หรือกฎหมายค้าประเวณี จึงเอาผิดได้ยาก ตำรวจทำได้เพียงแค่ตักเตือน เรื่องการทำงานผิดเวลา หรือการชักจูงลูกค้าบนทางเท้า แต่พอลับหลังเจ้าหน้าที่ กิจกรรมในห้องปิดตาย ก็มักจะเลยเถิดไปไกลมากกว่าการแค่จับมือ กับดักที่ร้ายกาจที่สุดสำหรับเด็กสาวก็คือ Easy Money เด็กสาววัยรุ่นจำนวนมาก เข้าสู่วงการนี้ไม่ใช่เพราะความยากจนคับแค้นเสมอไป แต่เพื่อต้องการหาเงินไปซื้อของแบรนด์เนม ตั๋วคอนเสิร์ต หรือเที่ยวกับพวกเพื่อน โดยคิดว่าแค่ไปเดินเล่นกับลุง ก็ได้เงินตั้งหลายพันเยน สบายจะตาย แต่หารู้ไหมว่าพวกเธอนั้นกำลังถูกล่อลวงทางจิตใจ โดยการใช้ร่างกายเข้าแลกกับเงิน ปลายทางของธุรกิจนี้มักจะจบไม่สวย มันคือประตูสู่การค้าประเวณี เมื่อลูกค้าเริ่มเสนอเงินจำนวนมาก และกับการที่สัมผัสที่มากขึ้น หรือการไปต่อนอกรอบ เด็กสาวที่เสพติดรายได้สูงๆ และขาดวุฒิภาวะ พวกเธอมักจะใจอ่อน และก้าวข้ามเส้นศีลธรรมไปในที่สุด กลายเป็นเหยื่อของการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศแบบเต็มรูปแบบ แม้ทางการญี่ปุ่นจะพยายามกวาดล้างด้วยการออกกฎหมาย ห้ามธุรกิจเหล่านี้ใช้คำว่า เจ เค หรือห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานในลักษณะนี้ แต่ธุรกิจเหล่านี้ก็ปรับตัวเก่ง พวกเขาย้ายจากหน้าร้านไปสู่โลกออนไลน์ กลายเป็นธุรกิจนัดเดทส่วนตัวที่ตรวจสอบยากยิ่งกว่าเดิม เจ เค Business คืออันดับที่สาม ที่สะท้อนความบิดเบี้ยวของตัณหาผู้ใหญ่ มันคือระบบที่เปลี่ยนความสดใสของวัยรุ่น ให้กลายเป็นสินค้า และเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดา ให้กลายเป็นเหยื่อ โดยที่พวกเธออาจไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังเดินอยู่กับปากเหว ที่ไม่มีวันหันหลังกลับมาได้อีก อันดับที่สอง บุราคุมิน เข้าสู่กับอันดับที่สอง กับด้านมืดที่ขัดแย้งกับภาพลักษณ์ในความเท่าเทียมของประเทศญี่ปุ่น คุณอาจคิดว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ตัดสินคนจากความขยันและความสามารถ แต่ความเป็นจริงแล้วยังมีกำแพงที่มองไม่เห็นกันขวางอยู่ นั่นคือเรื่องราวของบุราคุมิน กลุ่มคนที่ถูกสังคมตีตาว่าเป็นพลเมืองชั้นสอง เพียงเพราะบรรพบุรุษของพวกเขาเคยประกอบอาชีพที่สังคมนั้นต่างรังเกียจเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว รากเหง้าของปัญหานี้ดำดิ่งไปถึงยุคเอโดะในระบบศักดินาที่แบ่งคนชนชั้น แต่ยังมีกลุ่มคนที่ต่ำกว่าคนอยู่ล่างสุดของพีระมิดที่ถูกเรียกว่าเอตะ คนเหล่านี้คือสัปเหร่อ เพชฌฆาต คนฟอกหนัง หรือคนชำแหละเนื้อสัตว์ ซึ่งถูกมองว่ามีมลทินทางวิญญาณ พวกเขาถูกบังคับให้แยกออกไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกล และห้ามแต่งงานกับคนทั่วไป แม้ว่าระบบชนชั้นจะถูกยกเลิกตามกฎหมายตั้งแต่สมัยเมจิ แต่รอยสักทางสังคมกลับไม่จางหายไป สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในยุคปัจจุบัน คือระบบทะเบียนราษฎร์ของประเทศญี่ปุ่น ที่บันทึกสายเลือด และภูมิลำเนาไว้อย่างละเอียด และสามารถสืบค้นย้อนหลังได้ ชาวบุราคุมิยุคใหม่ ที่แม้จะมีการศึกษาดี แต่งตัวดี และหน้าตาเหมือนคนญี่ปุ่นทุกประการ แต่ทันทีที่มีคนไปขุดคุย โคเซกิ และพบว่าปู่ย่าตายาย มาจากเขตหมู่บ้านนั้น ชีวิตของพวกเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ความเศร้านั้นมักจะเกิดขึ้นในเรื่องของการแต่งงาน พ่อแม่ฝ่ายที่มีฐานะมักจะจ้างนักสืบเอกชน ไปสืบประวัติคู่หมั้นของลูก ว่ามาจากตระกูลไหน บ้านอยู่ไหน หากนักสืบรายงานว่าเป้าหมายนั้นมาจากเขตบุราคุมิน งานแต่งก็จะถูกยกเลิกทันที โดยอ้างเหตุผลร้อยแปด แต่เหตุผลลึกๆ ก็คือความเชื่อที่ว่าเลือดสกปรกจะถ่ายทอดไปสู่ลูกหลาน ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่รวมถึงการจ้างงาน ในอดีตเคยมีกรณีอื้อฉาว เมื่อมีการค้นพบว่าบริษัทขนาดใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นหลายแห่ง แอบซื้อขายสมุดบัญชีรายชื่อ ในเขตบุราคุมิน เล่มหนาเตอะในตลาดมืด เพื่อใช้คัดกรองผู้สมัครงาน หากใครที่มีชื่ออยู่ในบันทึกนี้ ก็จะถูกปัดตกทันที ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน นี่คือการเหยียดเชื้อชาติแบบเงียบเชียบที่สุด ปัจจุบันรัฐบาลพยายามจะลบคำว่าบุราคุมิน ด้วยการเป็นชื่อเรียกกันว่า โดวะ และทุ่มเทงบประมาณ พัฒนาสลัมเหล่านั้น ให้เป็นที่อยู่อาศัยทันสมัย แต่ว่ามันก็กลายเป็นดาบสองคม เพราะการได้รับสิทธิพิเศษจากรัฐ ทำให้เกิดกระแส การเหยียดกลับ หรือความอิจฉาจากคนทั่วไป และที่แย่กว่านั้นก็คือ แก๊งยากุซ่าก็มักจะใช้ช่องทางนี้ในการทำมาหากิน หรือสมาชิกยากุซ่าจำนวนมาก ก็มาจากกลุ่มบุราคุมินที่ไม่มีทางเลือกในสังคมมากนัก ความเจ็บปวดของคนกลุ่มนี้ คือการต้องซ่อนตัวตนตลอดชีวิต หลายคนเลือกที่จะย้ายออกจากบ้านเกิด เปลี่ยนนามสกุล หรือตัดขาดจากญาติพี่น้อง เพื่อหนีจากเงาอดีต แต่ความหวาดระแวงว่าความลับจะแตกวันไหน ก็คือนรกในใจที่กัดกินพวกเขาอยู่ทุกวัน ชนชั้นบูราคุมิน คืออันดับสองที่ตอกย้ำว่าแม้เทคโนโลยีของญี่ปุ่นจะล้ำหน้าไปไกลถึงโลกอนาคต แต่ทัศนคติของคนบางกลุ่มก็ยังคงติดอยู่ในยุคกลาง มันคือเรื่องเศร้าที่สอนให้รู้ว่าในสังคมที่ดูเหมือนทุกคนจะเท่าเทียมกัน ยังมีบางคนที่ถูกมองว่าเท่าเทียมกันน้อยกว่าคนอื่นเสมอ อันดับที่หนึ่ง โจฮัตสึ ปิดฉากกับอันดับที่หนึ่งกับด้านมืดที่สะท้อนความกดดันในสังคมญี่ปุ่นได้ชัดเจน ในทุกๆปีมีชาวญี่ปุ่นนับหมื่นคนได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พวกเขาไม่ได้ถูกอุ้มและไม่ได้ถูกลักพาตัวไป แต่พวกเขาเลือกที่จะเป็นโจฮัตสึ คือการทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ทิ้งชื่อ ทิ้งครอบครัว ทิ้งงาน และทิ้งตัวตนเดิม เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะคนพเนจร ในโลกคู่ขนานที่ซ้อนทับอยู่กับสังคมปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ได้กลายเป็นอุตสาหกรรมมืด คือการมีอยู่จริงของธุรกิจที่เรียกกันว่าโยนิเกยะ หรือบริการย้ายบ้านยามวิกาล บริษัทเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นผู้พาหนีมืออาชีพ พวกเขาจะเข้ามาในบ้านคุณตอนตีสอง เก็บข้าวของที่จำเป็นอย่างเงียบเชียบ เอาผ้าม่านคลุมหน้าต่างรถบรรทุก แล้วพาคุณขับรถหายไปในความมืด ไปส่งยังสถานที่ลับที่ไม่มีใครตามหาคุณเจอ โดยสนนราคาตั้งแต่ ห้าหมื่น ไปถึง สามแสน เยน แล้วแต่ความยากง่าย แรงจูงใจของเหตุการณ์นี้มีความหลากหลายและเจ็บปวด ส่วนใหญ่เกิดจากความละอายที่ฝังรากลึกในญี่ปุ่น เช่นการสอบไม่ติดมหาวิทยาลัย ตกงาน เป็นหนี้นอกระบบ ล้มเหลวในชีวิตคู่ หรือแม้แต่คนที่เบื่อหน่ายกับสังคม ที่ตีกรอบจนหายใจไม่ออก การละทิ้งตัวตนเดิม และหนีไปกับคนอื่น จึงเป็นทางออกที่พวกเขาเลือก ปลายทางของคนเหล่านี้ก็คือเมืองผี หรือย่านเสื่อมโทรมที่ถูกลืม เช่นย่านซันยะในโตเกียว หรือย่านคามากาซากิในโอซาก้า สถานที่เหล่านี้เป็นแหล่งรวมของแรงงานรายวันที่ไม่มีอยู่ใน Google Map อย่างเป็นทางการ ที่นี่ไม่มีถามชื่อ ไม่ถามประวัติ ขอแค่มีแรงทำงานแลกกับเงินสด ก็สามารถเช่าห้องรูหนูซุกหัวนอนได้ และมีชีวิตอยู่ต่อไป โดยที่รัฐบาลตามหาไม่เจอ สิ่งที่เอื้อให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้น ก็คือกฎหมายความเป็นส่วนตัวที่เข้มงวดอย่างน่าเหลือเชื่อ ตำรวจญี่ปุ่นจะไม่รับแจ้งความคนหาย และไม่ติดตามหาตัว หากไม่มีหลักฐานว่าเกิดอาชญากรรม หากเป็นการสมัครใจหนี ตำรวจจะถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล และจะไม่ยอมเปิดเผยข้อมูล การใช้บัตรเครดิต หรือการกดเงินให้ครอบครัวทราบเด็ดขาด ทำให้การตามหาตัวพวกเขาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ความโศกเศร้าตกอยู่กับผู้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง พ่อแม่ สามี หรือภรรยา ต้องตื่นมาพบกับที่บ้านว่างเปล่า โดยไม่รู้เลยว่าคนที่เขารักเป็นตายร้ายดีอย่างไร พวกเขาทำได้เพียงจ้างนักสืบเอกชน ด้วยเงินจำนวนมหาศาล เพื่อตามหา แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะคว้าน้ำเหลว เพราะคนเหล่านี้นั้นเชี่ยวชาญการซ่อนตัว หรือบางครั้งพวกเขาก็อาจจะเดินสวนกับครอบครัวบนถนน แต่ครอบครัวจำไม่ได้ เพราะสภาพที่เปลี่ยนแปลงไป ในมุมมองทางสังคมวิทยา โจฮัตสึคือกลไกการเอาตัวรอดจากสังคมที่เน้นความสมบูรณ์แบบ เมื่อมนุษย์ทนแรงกดดันไม่ไหว แต่ก็ไม่อยากตาย พวกเขาจึงเลือกที่จะรีเซ็ตชีวิตตัวเอง แม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยการกลายเป็นคนไร้ตัวตน ไร้สวัสดิการ และต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆไปตลอดชีวิตก็ตาม โจฮัตสึคืออันดับหนึ่ง เพราะมันเกิดขึ้นจริงทุกวันรอบตัวเรา ในขณะที่คุณกำลังเดินเบียดเสียดผู้คนในย่านชิบูย่า คนที่เดินข้างๆคุณ เขาอาจจะเป็นโจฮัตสึที่ไม่มีตัวตนทางกฎหมายอีกแล้ว มันคือโศกนาฏกรรมที่เงียบ ที่ตะโกนบอกโลกว่าสังคมญี่ปุ่นนั้นโดดเดี่ยว และโหดร้ายเพียงใด